สวัสดีครับ วันนี้พี่โอจะคุยถึงหนังของโอบนิธิโดยโอปป้าโอนิติเทพนะครับ ชื่อคล้ายกันเลยแสดงว่าพี่โอก็พอที่จะเป็นพระเอกได้ แต่พี่โอพูดภาษาอีสานไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเลือดเนื้อเชื้อไขอีสานก็ตาม เมื่อสัปดาห์ก่อนเรามีหนังเรื่องส้มป่อยเป็นหนังที่ทำเงินอย่างเกินความคาดหมาย แล้วก็เป็นหนังท้องถิ่น เป็นหนังของภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทำรายได้ที่ภาคเหนือรวมทั้งภาคอื่นๆในประเทศไทยประสบความสำเร็จ แล้วพอส้มป่อยยังคงอยู่ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้มีหนังอยู่ในโรงภาพยนตร์เป็นหนังไทยถึงสี่เรื่อง นับตั้งแต่ร่างทรง ร่างทรงนี่เก่าสุดแต่ร่างทรงก็ยังทำรายได้สูงที่สุดยังมีคนดูมากที่สุดณวันนี้มากกว่าหนังใหม่ๆทุกเรื่องที่เป็นหนังไทยนะครับ ส่วน Dark World หรือเกมล่าฆ่ารอดดูเหมือนจะหายไปแล้ว แต่ส้มป่อยก็ยังอยู่ส้มส้มป่อยยังมีการทำเงินมากกว่าหนังที่เข้าใหม่สัปดาห์นี้เลย สัปดาห์นี้มีหนังไทยเข้าสองเรื่อง ก็คือเรื่องนี้ ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจ้วดกับอีกเรื่องหนึ่งไสหัวไปนายส่วนเกินนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเพราะเราคู่กันดูจะซาไปแล้ว เพราะว่าเป็นหนังที่ตัดมาจากซีรีส์ทีวี ก็คนที่เป็นแฟนคลับก็แห่กันเข้าไปดูแรกๆจนหมดแล้วนะครับ โดนลดรอบไปเยอะ ตอนนี้ก็เลยเหลือหนังไทยอยู่ในโรงประมาณ สี่ห้า เรื่องตามที่ว่ามานี่แหละ แต่หนังเข้าใหม่ทั้งสองเรื่องคือไสหัวไปกับผู้บ่าวไทยบ้าน ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ก็น่าแปลก คือเรื่องนี้จริงๆแล้วมีการรอคอยมาตั้งแต่ยุคก่อนโควิด มีป้ายแปะตั้งแต่ ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นหนัง Workpoint ร่วมกับสามมงคลฟิล์มด้วย สองค่ายนี้เขาเคยทำหนังดังๆ หนังดีๆมาเยอะแล้วครับ พี่โอก็จะพูด โดยรวม ว่าความรู้สึกของเราในการดูเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรจะไม่สปอยมากนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรให้สปอย ไม่ใช่ว่าไม่สปอยมาก เพราะ เพราะเดี๋ยวจะไปดูแล้วไม่ได้อรรถรสแล้วเกิดจะเกิดการ มีพล็อตที่มันพลิกซับซ้อนอะไรอย่างนั้นนะครับ คือมันไม่รู้ไม่รู้จะเอามาพูดถึงตรงไหนอะ เรื่องนี้เสีย เสียเวลาในการฉายไปนานมาก ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเสียอย่างอื่น เพราะว่ามีโควิด แล้วก็มาต้องมาฉายในช่วงเวลานี้ที่หนังเรื่องอื่นๆก็แย่งชิงพื้นที่กันอย่างมากมายรวมทั้งหนังใหญ่ๆหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็หนังที่เกินความคาดหมายอีกหลายเรื่องด้วย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่หนังฉายคือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหนังเข้าทั้งหมด แปด เรื่องรวมหนังอินเดียด้วยนะครับ หนังอินเดียเข้าวันที่ที่ สิบเก้า รอบฉายของเรื่องนี้ก็เลยถูกซอยให้เหลือครึ่งโรง ตั้งแต่วันแรก วันแรกมีฉายแค่ สองสาม รอบในสาขาที่พี่โอดูนะครับ ทั้งสองสาขาแฟชั่นแล้วก็พรอมนาด นำแสดงโดยโอบนิธิกับแอนอรดี หลายๆคนพูดว่า เมื่อ ส้มป่อย มา ทำเงินเป็นหนังภาคเหนือที่ทำเงินแล้ว คราวนี้จะถึงคิวของภาคอีสานบ้าง แต่ปรากฏว่า ทำไม่ได้ น่าเสียดาย น่าเสียดายครับ ภาคใต้เคยทำได้กับมนรักดอกผักบุ้ง นั่นภาษาไทยเต็มเลยทำรายได้รวมประเทศไทยไปร้อยกว่าล้าน ส้มป่อยถึงจะเป็นแค่หลักสิบล้านแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เรื่องนี้ สาเหตุที่ทำไม่ได้เพราะเนื้อหาและวิธีการนำเสนอค่อนข้างที่จะเบามากไปนะครับ ก็น่าเสียดายที่บอกว่าอยู่สังกัดใหญ่อย่างทั้ง Workpoint อย่างทั้งสหมงคลฟิล์มที่ทำหนังดีมามากต่อมาก แล้วตัวพี่โอเองเนี่ยพี่โอคุ้นกับชื่อไทยบ้าน หลายๆคนบอกว่าไทยบ้านมันมัน มีสองจักรวาล เอ๊ะจักรวาลไทยบ้านที่พี่โอเคยให้สิบเต็มน่ะ นั่นก็คือเรื่องรักหนูไหม แล้วก็ไทยบ้านเดอะซีรีส์นั่นเป็นจักรวาลหนึ่ง นั้นไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรนะ แต่จังหวัดในที่นี้เป็นจังหวัดขอนแก่น ครับ ก็ขอนแก่นดูเหมือนจะแย่งชิงความเป็นเมืองหลวงของตะวันออกเฉียงเหนือกับ นครราชสีมานะครับ ไม่รู้ว่าใครจะแย่งชิงได้สำเร็จ แต่ว่าพื้นที่สื่อเนี่ยขอนแก่นมากกว่า พื้นที่ในข่าวอื่นๆ อย่างเช่นข่าวฆ่ากันตาย ข่าวข่าวไม่ค่อยดีทั้งหลายเนี่ยโคราชจะเยอะกว่า แต่ข่าวดาราข่าวหล่อข่าวความเจริญมันจะไปขอนแก่นซะเยอะ เรื่องนี้ตัวหลักพระเอกนางเอกพื้นที่ในการถ่ายทำก็อยู่ที่ขอนแก่น หนังอีสานเรามี การถ่ายทำอยู่หลายจังหวัดนะครับ ภาคใต้ก็หลายจังหวัดแต่ภาคเหนือนี่จะค่อนข้างเน้นเชียงใหม่ ภาคกลางก็ค่อนข้างเน้นกรุงเทพ พี่โอเป็นมีเชื้อสายโคราชนครราชสีมา ก็ คูณค้ำนะครับนามสกุลคูณค้ำจะไม่โคราชก็ก็ดูกระไรอยู่ ก็ต้องยอมรับว่าคนขอนแก่นเนี่ยหน้าตาดีจริง แล้วก็ มีความเจริญจริง แต่สิ่งทั้งหลายที่หนังพยายามเสนอก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนคนอีสาน มีแนวคิดหลายๆอย่างในเรื่องนี้ ที่มันเป็นความจริงก็คือคนหนุ่มสาวของอีสานนั้น มากมายทิ้งบ้านเกิดมาเพื่อทำงานหาเงินในกรุงเทพ ไม่มีใครอยู่ดูแลปู่ย่าตายาย ก็เหงาอยู่กับบ้าน แต่เรื่องนี้พระเอกของเรากลับมาทำงานที่บ้านนะครับ กลับสู่ขอนแก่น แต่ผู้หญิงก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังจะไปจากบ้าน พยายามดิ้นรนไปจากขอนแก่น ไปหาความเจริญที่ต่างประเทศ ก็คือสอบชิงทุนไปญี่ปุ่น สองคนนี้พบกันก่อนที่จะต้องถึงเวลาพรากจากกันนะครับ พี่โอก็เล่าย่อๆแบบไม่ spoil มันอาจอาจจะ spoil ก็ได้ แต่บอกว่าถึงจะ spoil เรื่องนี้ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะเรื่องนี้เพราะเรื่องไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ดูค่อนข้างเบาสบายนะครับ ชื่อเรื่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วด ผู้บ่าวก็คือผู้ชายคนนี้ ไทบ้านก็หมายถึงน่าจะเป็นพื้นเมืองของอีสานนะนะ จวด พี่โอตอนแรกไม่เข้าใจหรอกว่าจวดอะไรนึกว่าจวบจ้าบนะครับ จวดแปลว่าที่สุดสุดๆ พุ่งไปอย่างแรงเหมือนเสียงของบั้งไฟนี่ <laughs> หาหาข้อมูลจาก Google มา พุ่งไปอย่างแรงแล้วก็เอาคำว่าจวดเนี่ยมาใช้ในการทำอะไรที่มันสุดๆ เร็วแรง จวดแปลว่าจัดก็ได้อีสานจัด อีสานที่สุด คือพื้นบ้านที่สุดแล้วนี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านเราจะเห็นในเรื่องนี้มากที่สุดแล้ว ตัวละครเด่นมีแค่โอบนิธิกับแอนอรดีนะครับ เน้นไปที่สองคนนี้เท่านั้น ตัวละครประกอบอื่นๆก็มีมากมาย แต่พี่โอก็จำติดตาจากเรื่องนี้ได้เพียงแค่ห้าคน นอกจากสองคนนี้แล้วก็มีคุณยายอีกสองคน ตอนแรกพี่โอเข้าใจว่าคุณยายสองคนนี้เป็นคุณยาย TikTok ที่เคยเคยมี TikTok เอ่อ แอสตราเซเนกา ซีโนแวค อะไรเงี้ย แต่น่าจะไม่ใช่นะครับ ถ้าใครทราบชื่อคุณยายทั้งสองเนี่ยช่วยเม้นบอกพี่โอบอกบอกผู้ชมท่านอื่นๆได้ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ คุณยายสองคนคือเป็นแม่ของของพระเอกกับเป็นเพื่อนบ้าน แสดงค่อนข้างดีมาก แล้วก็ดูเป็นวิถีชีวิตที่จริงจังมาก คนอีสานเนี่ยเวลาทะเลาะกันนะจะทะเลาะกันเสียงดัง เราจะเห็นในตัวอย่างทะเลาะกันดังมากนะครับ แล้วก็แต่ที่จริงจิตใจข้างในเนี่ยเขารักกันมาก พี่โอก็เห็นบ่อยเลยคนอีสาน ทะเลาะกันบ่อย แต่จริงๆแล้วรักกันคือลักษณะนิสัยทั่วไปเราจะพบเห็นได้ว่าเขาเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคนใจร้าย ไม่ได้เป็นคนที่โหดร้ายอะไร แต่เป็นคนโผงผาง แล้วก็เหมือนกับชอบพูดอะชอบพูดชอบคุย คิดดูสิคนอีสานที่ชอบพูดชอบคุย ถ้าอยู่กันอย่างเหงาๆไม่มีลูกหลาน ชีวิตจะเป็นยังไง คุณยายสองคนนี้ถ่ายทอดได้ดีมาก นอกเหนือ คือนอกเหนือจากการที่ต้องมาดูสองคนนี้ สองคนนี้ก็แสดงดีในบทดราม่าแล้วดูดราม่าจากอีกสองคนนั้นสองคนที่เป็นคุณยายพี่โอก็เลยสามารถสนุกกับเรื่องนี้ได้นะครับ ก็แล้วมีอีกคนนึงเป็นนักแสดงตลก ที่มีตัวเล็กๆและขนเยอะๆนะครับก็ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรพี่โอก็ดูชื่อที่ปรากฏข้างล่างนี้นะแต่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรต้องขอโทษด้วยนะครับก็เป็นคนที่บทเยอะแล้วก็ค่อนข้างสำคัญอยู่ส่วนคนอื่นๆไม่สำคัญเลยแล้วเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อบางคนด้วยเดี๋ยวพูดไปแล้วเขาจะฟ้องนะครับก็ <laughs> หาข้อมูลมาแล้วว่าใครพูดถึงเขานี่ เขาเขาไล่ฟ้องอยู่เรื่อยเราก็ไม่พูดกันแล้วกันแล้วคนนั้นก็เป็นสาเหตุให้ มีคนไม่ดูเรื่องนี้ค่อนข้างมาก น่าเสียดายก็แต่พี่โออยากบอกว่าคนที่คนดูไม่ชอบน่ะคนนั้นน่ะไม่ค่อยมีบทเด่นอะไรหรอก ไม่เป็นไรออกมาไม่เยอะนะครับเข้าไปในโรงพอพอบทของคนนั้นออกมาเราก็หยิบข้าวโพดกินก็ได้หรือว่าหันไปคุยหันทำอะไรก็ได้ดูนาฬิกาดูโทรศัพท์อะไรก็ได้เพราะเรื่องนี้มีช่วงเวลาที่เราจะว่างผ่อนคลายได้มาก มากเลย บางคนถึงขนาด ออกจากโรงไปเลยตั้งแต่กลางเรื่องก็มีเพราะคิดว่าดูครึ่งเรื่องก็คงจะรู้เรื่องหมดแล้วนะครับก็คือ มันง่ายขนาดนั้น พี่โอในฐานะที่ชอบสองคนนี้ บทเอาสิ่งที่ไม่ชอบเลยสิ่งที่ไม่ชอบก็คือ บทตลก พี่โอไม่ชอบตลกเจ็บตัว ตลกเจ็บตัวแบบว่าอย่างอย่างคนที่เป็นช่างตัดผมแล้วก็ตีหัวแล้วก็อาหันซิหันซิอะไรเงี้ย แล้วก็บททะเลาะกันพี่โอไม่ชอบเลยนะครับ แต่ ดีตรงที่ไม่มีคำหยาบคายอันนี้แหละก็คือทำให้คะแนนที่โอออกมาก้ำกึ่งกันบ้างส่วนบทที่ดีก็บทดราม่าส่วนที่ไม่ดีก็คือมันง่ายไปหน่อย ส่วน ส่วนที่ไม่ดีคือ ชอบทะเลาะกันส่วนที่ดีคือไม่หยาบคาย ส่วนที่ ไม่ดีคือนักแสดงเยอะแยะแต่ค่อนข้างไร้บทบาท ส่วนที่ดีก็คือนักแสดงที่เหลืออยู่แสดงบทบาทได้ดี ก็ถัวเฉลี่ยกันไปพี่โอให้เรื่องนี้หกเต็มสิบครับ ก็พบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ